กรุผี ทรี ดี
สางดงยักษ์ที่โขงเจียม เพชรกับหนึ่ง สองหนุ่มวัยรุ่นผู้ชอบความท้าทาย ได้มาเที่ยวหาเพื่อนของเขาที่อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี พวกเขาเห็นว่าที่โขงเจียมนั้นยังมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ให้ได้เดินเที่ยวผจญภัย จึงพากันแบกกระเป๋าเข้าป่า เพราะคิดว่าคืนนี้จะทำห้างนอนบนต้นไม้และส่องสัตว์ไปด้วย แต่เพื่อนของเขาอีกคนไม่ได้เดินทางไปด้วย เพราะมีอาการป่วย พวกเขาจึงต้องไปกันเพียงสองคนเท่านั้น ซึ่งแม้ว่าเพชรกับหนึ่งจะไม่ค่อยคุ้นเคยกับป่าที่นี่ แต่ก็สามารถเดินไปได้โดยไม่เกรงกลัว เพราะทั้งสองเคยไปนอนค้างอ้างแรมที่ป่าหลายแห่งมาแล้ว เมื่อพวกเขาเดินเที่ยวป่ามาจนถึงตอนบ่ายคล้อยแล้ว ก็จัดการทำห้างบนต้นไม้จนเสร็จ พอตกค่ำจึงปีนขึ้นไปนอนบนห้าง รอจนถึงกลางดึกจึงพากันส่องสัตว์ และเห็นว่ามีสัตว์ป่าหลายชนิดออกมาหากินตามคาด แต่ระหว่างนั้นก็มีนกแสกบินวนอยู่รอบต้นไม้ที่พวกเขาทำห้าง พร้อมส่งเสียงร้องอย่างน่าหวาดกลัว เฮ้ย มันมีอะไรหรือเปล่าวะ ทำไมนกแสกถึงได้มาบินวนแถวนี้ เฮ้ย ข้าเคยได้ยินว่า ถ้าพวกนกแสกเจอผีสาง มันจะส่งสัญญาณแบบนี้แหละ เฮ้ย หรือว่าแถวนี้มีผีวะ เฮ้ย ไร้สาระนะ เดินป่ามาตั้งเท่าไหร่แล้ว ยังไม่เคยเจอผีเป็นๆสักตัว ระหว่างนั้นก็มีน้ำหยดลงมาจากกิ่งไม้ แต่ไม่ใช่น้ำธรรมดา มันคือหยดเลือด ทั้งสองเงยหน้าขึ้นไปมองเหนือศีรษะ ก็เห็นว่ามีตัวประหลาดขนาดใหญ่สีดำ ใบหน้าเหมือนคน แต่มีขนขึ้นเต็มตัว ดวงตาเป็นสีแดง มีเขี้ยวงอกออกมา พร้อมกับเลือดที่ไหลซึมออกจากปาก มันกำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ พวกเขารู้ทันทีว่า นี่คงจะเป็นสางดงยักษ์ในตำนานที่คนเฒ่าคนแก่ชอบพูดให้ฟัง สางดงยักษ์มันไม่รีรอ กระโจนลงมาจากต้นไม้ทันที ทำให้สองเพื่อนซีรีบกระโดดลงมา วิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต สางดงมันก็ตามไปติดๆ จนกระทั่งพวกเขาสะดุดขอนไม้ล้มลง มันได้ทีเดินเข้ามาใกล้ แยกเขี้ยวยิงฟัน กางเล็บยาว อย่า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 เข้ามานะเว้ย ข้า ข้ามีเขี้ยวเสือไฟ เฮ้ย ส่วนข้าก็มีตะกรุดกันผี ถ้าเอ็งเข้ามา เอ็งเจ็บตัวแน่ๆ เพชรหยิบเอาเขี้ยวเสือไฟที่ห้อยอยู่บนคอขึ้นมาโชว์ แต่แล้วก็ถูกสางดงกระชากออกมาจนสร้อยขาด มันถือเขี้ยวเสือไฟเหมือนของเล่นชิ้นหนึ่ง แล้วก็โยนทิ้งลงดิน เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ นั่นเขี้ยวเสือไฟของปู่ข้า ทำไมสางดงมันไม่กลัวเลยอ่ะ เฮ้ย ของปลอมเปล่าวะ แล้วตะกรุดของเอ็งอ่ะแท้เหรอวะ เฮ้ย แท้ไม่แท้ก็ลองดู หนึ่งพนมมืออาราธนาบารมีครูบาอาจารย์ที่สร้างตะกรุด แล้วยื่นตะกรุดออกไปข้างหน้าเพื่อให้สางดงเกรงกลัว แต่แล้ว สางดงก็ดึงตะกรุดออกมาจนสร้อยคอขาดอีกเหมือนกัน จากนั้นมันก็โยนตะกรุดทิ้ง เฮ้ยนี่มันอะไรกันวะตะกรุดของอาจารย์ข้าทำไมสางดงมันไม่กลัวเลยอ่ะขของปลอมเปล่าวะตะกรุดน่ะ ทั้งสองใจหล่นลงตะตุ่มทันทีเมื่อรู้ว่าเครื่องรางของพวกเขาทำอะไรสางดงไม่ได้เลยจึงคิดว่าสางดงตนนี้คงไม่ธรรมดาขนาดเครื่องรางที่ว่าแน่ยังล้มมันไม่ได้ พวกเขาจึงช่วยกันสวดคาถาหลายบท ทั้งคาถากันผีไล่ผี แต่สางดงก็ยืนนิ่ง ไม่ได้กลัวกับบทสวดพวกนั้นเลย มันกลับแยกเขี้ยวยิงฟันและขู่ให้สองคนนั้นกลัวจนสติแทบแตกเฮ้ยอะไรอะไรก็ไม่ได้ผลงั้นพวกเราหนีกันดีกว่าขืนอยู่ไปจะกลายเป็นอาหารของมันแน่ๆทั้งสองวิ่งหนีสุดชีวิตท่ามกลางความมืดและป่าไม้ที่รกทึบ สางดงมันก็ตามไปติดๆจนกระทั่งพวกเขาไปเจอพระชรารูปหนึ่งกำลังนั่งสมาธิอยู่ใต้ต้นไม้ แม้บรรยากาศในป่าจะดูมืดมิดมากเท่าไหร่ แต่ก็น่าแปลกที่ตัวของท่านนั้นสว่างไสวราวกับแสงไฟ หลวงปู่หลวงปู่ช่วยพวกผมด้วยครับ สางดงมันจะทำร้ายพวกผมครับ พวกเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ยังสั่นๆเหงื่อไหลท่วมกายเพราะกลัวสางดงมากจนกระทั่งสางดงตนนั้นได้ตามมาถึง เมื่อมันเห็นพระจึงนั่งลงอย่างนอบน้อมแล้วกลายร่างเป็นชายรูปร่างกำยำสวมเสื้อผ้าเหมือนคนสมัยโบราณกราบนมัสการหลวงปู่ครับ เจริญพรโยม ตักเตือนพวกเขาเท่านี้ก็พอแล้วนะ ครับหลวงปู่ กระผมแค่จำแลงกายเป็นสางดงเพื่อสั่งสอนให้พวกเขาหวาดกลัวไม่กล้าล่าสัตว์ กระผมเห็นแล้วก็เกิดความสงสารเพราะถ้าเด็กหนุ่มสองคนนี้ล่าสัตว์เขาก็จะสร้างบาปให้กับตัวเอง และสัตว์ป่าที่ถูกล่าก็อาจจะต้องตายก่อนอายุไข การเบียดเบียนกันจึงไม่เกิดผลดีต่อทั้งสองฝ่าย อาตมาเห็นเจตนาอันดีของโยมนะ กระผมทราบดีว่าอาจไม่ใช่ทุกครั้งที่จะยับยั้งไม่ให้บาปเกิดขึ้นกับผู้ใดได้ ก็คงต้องปล่อยให้เป็นไปตามกรรมของผู้นั้น ได้ยินหรือยังโยมทั้งสองคน โยมผู้นี้ไม่ใช่สางดงอย่างที่โยมเข้าใจหรอกนะ แต่เขาเป็นเจ้าป่าที่ดูแลป่าแห่งนี้มานานแล้ว เขาไม่ต้องการจะเห็นพวกโยมสร้างบาป และไม่ต้องการให้สัตว์ป่าต้องตายก่อนอายุไข ที่เขาทำเช่นนี้ไม่ได้มีเจตนาจะประทุษร้ายต่อพวกโยมเลย เพชรกับหนึ่งถึงกับอึ้งไปสักพัก เพราะไม่คิดไม่ฝันว่า เหตุการณ์ประหลาดจะเกิดขึ้นกับพวกเขา ถึงแม้ว่าจะรู้ความจริงแล้ว แต่ก็ยังไม่หายกลัว เพราะเจ้าป่าแม้จะไม่ใช่สางดง แต่ก็ยังเป็นวิญญาณอยู่ดี จึงทำให้พวกเขาต้องขยับเข้าไปนั่งใกล้ๆกับหลวงปู่ท่านนี้ไว้ ผมกับเพื่อนเข้าใจแล้วครับหลวงปู่ ผมจะไม่ทำบาปเพิ่ม จะได้ไม่ติดกรรมกับผู้ใดครับ เมื่อทั้งหมดได้รับการสั่งสอนจากหลวงปู่แล้ว เจ้าป่าก้มลงกราบด้วยความนอบน้อม ร่างของหลวงปู่ก็ค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นพระพุทธรูปหินกลางป่า ทำเอาเพชรและหนึ่งตกใจมากกว่าเดิม เพราะตอนแรกคิดว่า หลวงปู่เป็นพระที่ยังมีชีวิตอยู่ ทำไมจู่ๆถึงกลายเป็นรูปปั้นหินไปเสียได้ ทั้งสองขยี้ตาอีกครั้ง พร้อมก้มลงกราบที่พระพุทธรูปกลางป่า หลวงปู่รูปนั้นคงเป็นเทวดาในป่าที่จำแลงกายมาช่วยเหลือเขานั่นเอง แต่ที่แน่ๆ พวกเขาได้มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เช่นเดียวกับการละเว้นไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่น ไม่พรากชีวิตเขาก่อนอายุไข ก็ถือว่าเป็นการสร้างบุญใหญ่เช่นกัน ส่วนเจ้าป่าก็ได้หันมาพูดกับทั้งสองก่อนที่จะไปว่า พวกเจ้าจงกลับไปเก็บเอาตะกรุดและเขี้ยวเสือไฟซะ เอาไว้ป้องกันตัว เครื่องรางสองชิ้นนั้นเป็นของแท้ ไม่ใช่ของปลอม แต่การที่เครื่องรางไม่มีผลต่อข้า ก็เพราะข้าไม่ใช่ผีร้าย เครื่องรางจึงไม่แสดงอานุภาพ แต่หากเมื่อใดที่ข้ามีจิตใจที่เหี้ยมโหด ต้องการประทุษร้ายต่อพวกเจ้าจริงๆ วันนั้นเครื่องรางก็จะแสดงอานุภาพเอง จากนั้นร่างของเจ้าป่าก็ค่อยๆหายไป นั่นเห็นไหม ข้าบอกแล้วว่าเขี้ยวเสือไฟนะของแท้ อ้าว แล้วตะกรุดข้าล่ะ มันของปลอมหรือไงวะ ท่านก็บอกว่าของข้าของแท้นะ ทั้งสองพูดจาข่มกัน เพราะเรื่องเครื่องรางอยู่สักพัก จึงกลับไปเอาเขี้ยวเสือไฟและตะกรุด จากนั้นก็ออกจากป่าไป ประสบการณ์เดินป่าในโขงเจียม ทำให้พวกเขาเลิกส่องสัตว์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา และเมื่อเขาเข้าไปในป่าณจุดเดิมอีกครั้ง เพื่อจะไปกราบพระพุทธรูปหลวงปู่ กลับปรากฏว่ารูปปั้นพระพุทธรูปองค์นั้นได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย แล้วคุณล่ะ เชื่อหรือไม่ว่าสางดงนั้นมีจริง ถ้าคุณเป็นเพชรกับหนึ่ง ยังจะกล้าเข้าไปส่องสัตว์ที่ในป่าอีกหรือเปล่า โปรดระวัง บาปกรรมนั้นมีจริง
คลิปนี้เพื่อนๆชอบกันไหมครับ ฝากกดติดตามพวกเรากรุผี ทรี ดี ทั้งใน Facebook และ YouTube ด้วยนะครับ อยากให้เราทำคลิปอะไรต่อไป คอมเมนต์มาได้เลยครับ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับ ทีมงานจะตั้งใจทำและพัฒนาช่องกรุผีต่อไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ